สวัสดีค่ะ จอยอินดีมนะคะแม่บ้านเลี้ยงลูกนะคะ จากจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ปัจจุบันเป็นนักธุรกิจอินดีมนะคะ รับกำไรที่อินดีมไปแล้วเกือบ 100,000 บาทค่ะ วันนี้นะคะอยากจะนำเรื่องราวดีๆ ของคุณพี่ท่านหนึ่งซึ่งอยู่ในทีมของจอยเองนะคะ เป็นพ่อค้าขายลอตเตอรี่ค่ะ ท่านพิการนะคะประเภท 3 ด้วยนะคะ แต่มองเห็นโอกาสที่อินดีมในการที่จะสร้างรายได้เสริมกระเป๋าที่ 2 ไปเสริมไปเพิ่มไปเติมกับรายได้กระเป๋าหลักค่ะ เข้ามาทำธุรกิจอินดีมได้แค่ 1 อาทิตย์สร้างรายได้ให้กับตัวเองไปแล้ว 2,500 บาทค่ะ ต้องบอกว่าก่อนที่พี่หม่ำเขาจะเข้ามาเป็นคนขายลอตเตอรี่นะคะ มีอาชีพขับรถบรรทุกค่ะแล้วเจออุบัติเหตุครั้งใหญ่นะคะทำให้กระดูกสันหลังเนี่ยหัก2ท่อนเลยนะคะทำให้ สภาพของร่างกายเริ่มที่จะไม่ค่อยสมประกอบเนาะต้องทำกายภาพบำบัดในการที่กว่าจะพาตัวเองเดินเหินได้ใช้เวลามากถึง 2 ปีกันเลยทีเดียวนะคะ และณตอนนี้ก็ยังต้องใช้วีลแชร์ในการที่จะช่วยนะคะ แล้วยังต้องใช้ไม้เท้าในการที่จะช่วย แต่ก็ยังสามารถช่วยให้ตัวเองเนี่ยเดินเหินได้แม้จะไม่คล่องก็ตามนะคะ จนเขามาเจอธุรกิจที่ชื่อว่าอินดีมนะคะ เจออยู่ที่หน้าเพจนะคะ เขาทักเข้ามาสนใจครับขอข้อมูลหน่อยครับอินดีมมันคืออะไรครับ แล้วเขาก็เข้าไปรับข้อมูลในกลุ่มไลน์นะคะ แล้วเขาก็เกิดรู้สึกว่าสนใจแต่ถามว่าตัดสินใจเลยไหมพี่เขาก็ไม่ได้ตัดสินใจณวันนั้นนะคะ เขาก็มารับข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองอีกประมาณ 3 รอบก็เลยตัดสินใจสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกนะคะ โดย 2 รหัสกันเลยทีเดียวนะคะ นี่คืออีกหนึ่งบุคคลอีกหนึ่งตัวอย่างแม้เขาจะเจอวิกฤตของร่างกายเขาก็ไม่เคยท้อและเขามีเป้าหมายที่ชัดเจนมากๆเลย แม้เขาจะมีร่างกายแบบนั้น แต่เขาอยากที่จะหาเงินเพื่อไปซื้อที่ดินให้กับคุณแม่ของเขา เห็นไหมคะว่าเราอะสภาพร่างกายดีกับเขาต้องมากมาย นะคะทำไมเราจะทำไม่ได้ในเมื่อคนพิการประเภท 3 สามารถทำธุรกิจที่ชื่อว่าอินดีมแล้วสามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้ สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้นะคะ ตัวเราก็สามารถทำธุรกิจนี้ได้เช่นกันค่ะ ใครอยากรู้ว่าอินดีมมันคืออะไรมันสร้างรายได้แบบไหน และทำไมใครหลาย ๆ คนถึงเลือกและแห่เข้ามาทำธุรกิจที่ชื่อว่าอินดีมทักเข้ามาขอรับข้อมูลได้เลยนะคะ ขอคนที่ตั้งใจขอคนที่พร้อมลุยพร้อมที่จะมาเป็นต้นสายทางธุรกิจกับเราค่ะ